โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องพี่น้องผมบ้านเห็นน้องเนาะเล็กน้ำใสข่อยโอ้ยแก่ข้าวตัวนี้ โอ้ย แก้วโอ้ยเอาไว้นี่ก่อน เล็กน้ำใสข่อยเนาะพี่น้องเนาะโอ้ สวัสดีครับผม โอ้ มื่อนี้ก็มาจัด เมนู สินสองตอนโอ้ยบ่แม่นครับผมพี่น้องไอ้ ก้อยโอ้ยบ่แม่นว่าสิซอยจูเบิ่งครับผมโอ้ยไปเงินกับบ่มีพระบาทหิวก็หิว อยากลงทุนเห็นข้าเจ้าเพิ่นถ่ายคลิปถ่ายหยังลงกันแล้วเออ มาลองเฮ็ดหาไปเบิ่งเพื่อ มีคนมาถือใจมีคนมาแซ่ให้เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเพิ่นกับบ่มีเงินพอบาทขอเส้นให้บ่ครับผมโอ้ยผมอยากเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันว่าซั่น อ่านอันดับแรกครับผมโอ้ย เล็กน้ำใสครับ เฮ้ยดังจั๊วได้ใจแล้วครับเนาะ โอ้โหนี่คือดอกของแท้ครับผมเสียงไว้ก่อนครับมันบดีมันบดี อู้ฟังเสียง <laughs> เสียงสุดยอด อุ้ย เสียงอะไรกันครับพี่น้องอ่ะมาเลยครับผม จอกหนึ่งหูสันจองลอง จอกซ่องหูจันจีดี เอาก่อนละครับผม อ้า ป้าโบกนี้ชื่นใจจริงๆ เฮ้ย จังหน่อยครับในกันครับ เอาคาเขียงนี่แหละครับ เอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้โหมันต้องจัดผงนัวนะพี่น้องเนาะโอ้ย จับจุ้ย ผักเข้ากะนี่ดิเขาก็ซอยไปสิเรื่อยเลยเนาะครับเนาะ อยากมากมากไม่แท้พี่น้องผม นี่ ผงนัวกับพันได้ใส่ได้ครับผม เอาว่าแบบ ย่านว่าใส่หลายเนาะพี่น้องเนาะอย่าให้เห็นในกันกับใส่น้อยๆครับผม ก็ว่าโอ้ย คือมันต้องค่อยๆใส่เนาะครับเนาะเอ้ยโอ้ย บ่อยากพากครับผมบ่แม่นผักซี่ลอยหนาเด้อครับเด้อ โอ้ยติดหนีเพิ่นเด้อครับนี่เด้อครับพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดเอา บอกให้เจ้าว่าเส้นไปก่อน เพื่อมีรายได้เพื่อมีเงินนี่ยังก็สิ ลงทุนเบิ่งเพื่ออันนี้ เบิ่งสิ้นเดือนเด้อครับผมก็เลยบอกเล่าเนาะครับบอกพี่ดำพี่ดำว่าเอาไปเลย เองค่อยไปขายวัวมาให้เพิ่นว่าวัวเองก็มีไม่ใช่บอกเพิ่นว่าโอ้ยโอ้ยพี่ดำเอ้ย ปล่อยให้น้องไว้ลงทุนนะครับ เอาละครับผมพี่ดำโคขุนครับอันนี้เราค่อยๆใส่นะครับ เราก็ค่อยๆใส่ทีละนิดทีละนิดทีละหน่อยอย่าใส่เยอะครับผมไม่ดีครับผมไม่ดีต่อสุขภาพ โอ้โอ้เฮียโอ้ ตายไปนี่ คนหัวลูกแขวทีนี้ อืมไม่ได้กินให้พี่น้องแล้วก็โอ้ย มีแต่ผงนัวแล้วตอนนี้โอ้ยนอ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  โอ้เอาข้าวคั่วพี่น้องเอา จับเลยครับเอา มือแรงสิไปไต่กบต่อเลยครับ อืม อืม อย่าจื้อ เอานัวปานไหน อืม ลองตะวันมาครับ บ้า ก็มีน้อยเนี่ยเนาะ อืมมวนด้วยกันตอนนั้นเป็นเนาะอ่ะนี่ครับ โอ้โห ขอจักโบกนะครับนะ มาด้วยกันนะมามาแซ่บนำกันนะครับเด้อ โอ้ ถุงไห้ถุงหน้าคือเก่าครับ นี่ครับผมอันนี้ก็จิ้มแจ่วครับ อืมอันนี้ก่อนเลยครับ อืม จิ้ม เออ นี่ครับผมปลาแดกบองครับพี่น้อง อืม อืม ผมอำลำในใจเหรอเนาะ อืม ไปซื้อเบอร์ไปเส้นมันมาบีเพิ่นกับบ่มีเพียให้บ่มีบีให้ อืม หัวท่าบีตัวนี้โอ้ยคักๆเลยนะครับพี่น้อง อืม เอานวดใส่กัน อืม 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 นี่ยังว่าแต่ว่าของข่อย รู้สึกว่าหนักหัวครับ ว่าจะเสียของปวดหัว กึ่ง เอาให้มันถึงทีเดียว บ่บ่ต้องกินหลายเทื่อ เอาแบบ จวดจาดมาตรฐานไปเลยครับผมเอาครับผม จอกนี้ข้าน้อยขอมอบแด่ท่าน ขอฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับพี่น้องผม เอาครับผมเอาแซ่บๆนัวๆนะกันครับผม เข้าเสร็จแล้ว อ่า จวดแท้เนาะมันนี้เนาะ เออ มาครับมามามาพี่น้อง มาร่วมแสดงความยินดีครับผมดีใจนะกันแสบๆนะกันครับผม โธ่โธ่บอกเฒ่ามึงเอาเงินมาใช้ปัจจุบันเนาะ ไอ้คนอยู่บ้านเนาะครับเนาะ อืม อืม อืมมาพี่น้องมา มาฐานคือเก่าครับ หักกันด้วยครับหักกันไว้ด้วยครับอือ อืม เอาพี่น้องใจก็ฝากติดตามผลงานหน่อยด้วยครับเด้อ ฝาก ไว้เป็นบทเพลง เป็นบทเรียน อันไหนบ่คือ กติเตือนมากครับพี่น้อง เนาะ สิพร้อมไปแก้ไขครับ เพื่อดีเพื่อยังกับฝากกดไลค์กดแชร์พ่อใด ไม่ทุน ไปหาไอ้ ชื่อเขามาแสบๆเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะเอาเอาเอาครับผมมามามาพี่น้องมามามา เร็ว ว่าสิแค่กินพ่อกินข้าวแสบ แม่นบ่เนาะอีกจะน้อยกันบ่ อุ้ยยังเห็นอีกอยู่นะ โอ้ย เว้ยเสียงหวัดีไปอะไรก็ยังเห็นเนาะโอ้ยตัวนี้บางๆครับ บางๆจังน้อย เอาไปจะได้ครับผมแล้วเขาแล้วแล้วน้ำกันละวะเนาะครับเนาะเอา เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวไอ้ไอ้เบ้าน้องเดี๋ยวจัดการซอยตัวนี้ครับผม ว้านี่แหละสินสองตอน น่าจะมันพากันมากคักเนาะสินสองตอนนี่ บ่ว่าแต่ขาหน่อยละผมก็มักคือกันสินสองตอนนี่โอ้ยเป็นจังไดสินเขาคือเอิ้นสินสองตอน เอาครับผม ผมเอิ้นสามตอนได้ไหมครับมาครับมาน้ำกันครับ ครับ เขาสิมาจอบ หมอนี่มันเห็นอย่างน้อเสียงดังอยู่ผู้เดียวเนาะ เป็น ปีมนุษยศาสตร์ไม่เคยได้ยินเสียงเลย เอาพี่น้อง เดี๋ยวลุกลุกลุกไปเบิ่งก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวเฮาจังว่ากันครับผมเฮาใหญ่มองเปลี่ยนบรรยากาศนะครับเนาะ เพราะว่าหมองนี้มันฮ้อนแล้วมันสิบ่คือว้าย บ่ได้ยาเจ้าที่บัดนี้ลืมเลยพี่น้องเอ้ย เอาครับ เอ๊ะ อ่า ฮึฮึจะอืออือ อ่า อ่า กำลังภายในเริ่มกลับมาแล้วครับผมอุดมสมบูรณ์ แล้วเจอกันใหม่ อายุนะสุขังพลังจงมีแต่ความสุขครับพี่น้องสวัสดีครับ อยู่ดีมีแฮงครับผมเดี๋ยวย้ายพื้นที่กันบริเวณนี้ครับ โมเมนไปลบๆในห้องอากาศมันร้อน ไป ไปพี่น้องไปไปไป โอ้ โห ต้องเคลียร์ตัวนี้ไปพร้อมเนาะครับน้องไปได้ไปได้ไปน้องไปได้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  อุ้ยขออนุญาตขออนุญาตลากล่องนี้ก็ได้ครับเด้อ